ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยายญาติโยมก็คงจะรอ ติดตามรับฟังกันอยู่ วันก่อนอาตมานำเรื่องของนาง ภัททากับนางสุภัททานะซึ่งเป็น ธิดาของตระกูลอุปถากของท่านพระเรวตะ ซึ่งนางก็มีสามีคนเดียวกันโยมโดยการอนุญาตของนางภัททาซึ่งเป็นพี่สาวนะ นางภัททาเป็นพี่สาวเนี่ยแต่งงานแล้วก็ไม่มีลูก ก็กลัวว่าวงตระกูลจะขาดสูญโยมก็บอกให้สามีเนี่ย ไปนำน้องสาวของตัวเองมาเป็นภรรยาได้น้องสาวชื่อ สุภัททาเนี่ย นะ สามีก็ได้ไปนำ น้องสาว ของนางภัททามาเป็น ภรรยา มาเป็นภรรยาด้วย ทั้งสองก็รักใคร่กันดีโยมระหว่างนาง ภัททาพี่สาวกับนางสุภัททาน้องสาวเนี่ยมีการทำบุญให้ทานรักษาศีล อยู่เสมอๆในชีวิตการครองเรือนนะ พอ หลังจากตายไปโยมทั้งสองคนนี้ก็เกิดในสวรรค์แต่ว่า นางสุภัททาเนี่ย ที่เป็นน้องสาวเนี่ย ได้ถวาย ทานโดยปรารภสงฆ์โยมแม้จะทำไม่ค่อยบ่อยครั้งนะฮะ แต่ว่าปรารภสงฆ์ น้อมจิตถึงสงฆ์โยมได้เกิดในสวรรค์ชั้นนิมมารดี ส่วนนางภัททาพี่สาวเนี่ยโดยมากเวลาถวายทานก็จะปรารภเฉพาะบุคคล เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งไม่ได้เจาะจงสงฆ์ไม่ได้ปรารภสงฆ์ บุญอานิสงส์ที่ เจตนาในการถวายก็น้อยลงมาโยม นางก็เกิด ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เองนะ เรียกว่าต่ำกว่า เป็นสวรรค์ชั้นที่ต่ำกว่าชั้นนิมมารดี ทีนี้นาง สุภัททาเนี่ย ก็มาตรวจดูกรรมของตัวเองว่าทำไมจึงได้มาเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ เพราะบุญกรรมอะไรก็เห็นกรรมของตัวเองที่ได้ถวายสังฆทาน ปรารภ หมู่อริยสงฆ์เนี่ยจึงมาเกิดชั้นนี้ ส่วนพี่สาวของตัวเอง ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะก็ลงมาเยี่ยมโยมมาพูดมาคุยกัน นางสุภัททา ก็ได้บอกกรรมเก่า ทีนี้เรื่องราวที่ญาติโยมได้ฟังก็ถึงตอนที่ว่าท้าวสักกะเนี่ย เห็นเทพธิดา ผู้มีรัศมี รุ่งเรืองมากนะมากกว่า เทพธิดาชั้นดาวดึงส์เนี่ยก็สงสัยว่าเป็นใครมาจากไหนเทวดาชั้นไหนจึงมีรัศมีรุ่งเรืองยิ่งนัก ก็ได้ถามนาง ภัททานะซึ่งเป็น เทพธิดา เป็น บาทบริจาริกา ก็คือหญิงนักฟ้อนหญิงนางบำเรอของท้าวสักกะนั่นแหละโยม ว่าเธอคุยอยู่กับใครเป็นใครมาจากไหน ญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้นะ ทีนี้ นางภัททา ก็ได้บอกนะ ก็ได้บอก ท้าวสักกะว่า ได้บอกท้าวสักกะว่า เทพธิดานางนั้นน่ะเคยเป็นน้องสาวของนางเองนะในสมัยที่เป็นมนุษย์แต่ว่านางได้ทำบุญคือ ถวายสังฆทานนะนางได้ถวายสังฆทาน นางจึงมี เรียกว่าได้รับอานิสงส์มาก นะ นางจึงได้ไปเกิดในชั้นนั้นมีรัศมีมากอย่างนั้นก็ได้บอกท้าวสักกะอย่างนี้ ทีนี้ท้าวสักกะเมื่อจะสรรเสริญ ความที่สังฆทานเนี่ยมีผลมากกว่าปาติบุคลิกทานเจาะจงบุคคลเนี่ย ก็ได้กล่าวได้ตรัสเป็นคาถา ว่าดูก่อน นางภัททา คือได้ตรัสกับ เทพธิดาภัททานี่นะว่าดูก่อนนางภัททา น้องสาวของเธอรุ่งเรืองกว่าเธอก็เพราะในชาติ ก่อนได้ถวายสังฆทาน ซึ่งมีผล ไม่มีที่เปรียบได้ ความจริงฉันได้ทูลถามพระพุทธเจ้าครั้งประทับอยู่ณภูเขาคิชกูฏ ถึงผลแห่งไทยธรรมที่ให้แล้ว ในเขตที่มีผลมากของมนุษย์ทั้งหลายผู้มุ่งบุญให้ทานอยู่ หรือทำบุญปรารภเหตุ แห่งการเวียน เกิดเวียนตาย จะถวายในบุคคลประเภทใดจึงจะมีผลมาก อ๋ออันนี้ ท้าวสักกะเคยทูลถามพระพุทธเจ้าแล้วนะว่าทำบุญที่ไหนอย่างไรจึงจะมีผลมากอานิสงส์มากเนี่ย นะพระองค์ก็ได้ทรงตรัสบอกนางภัททาโยม ว่าอดีตเนี่ยเคยถามมาแล้ว พระพุทธเจ้าตรัส ตอบข้อความนั้นแก่ฉันอย่างแจ่มแจ้ง ถึงผลแห่งการถวายทานในเขตที่มีผลมากกว่า ท่านผู้ปฏิบัติ อริยมรรคสี่ และท่านผู้ตั้งอยู่ในอริยผลสี่ชื่อว่าสงฆ์ เป็นผู้ปฏิบัติตรงตั้งมั่นอยู่ ในปัญญาและศีล เมื่อมนุษย์ทั้งหลายผู้มุ่งบุญถวายทานในท่านเหล่านี้ หรือทำบุญปรารภการเวียนเกิดเวียนตาย ทานที่ ถวายในสงฆ์ ย่อมมีผลมาก เรียกว่าทำบุญแล้วปรารถนาการเกิดอยู่นะ ปรารถนาให้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้เนี่ย ถ้าจะให้ได้อานิสงส์เยอะ ก็ต้องถวายสังฆทานปรารภหมู่พระอริยสงฆ์ พระสงฆ์แลเป็นผู้มีคุณ ยิ่งใหญ่ไพบูลย์ไม่มีที่เปรียบได้ เหมือนทะเลยากที่จะคาดคะเนได้ว่ามีน้ำเท่านี้เท่านี้ได้ ฉะนั้นพระสงฆ์เหล่านี้แลเป็นผู้ประเสริฐสุด เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าผู้มีความเพียร เป็นเยี่ยมในหมู่นรชน เป็นผู้ทำแสงสว่าง ได้แก่นำแสงสว่างคือพระสัทธรรม ที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศแล้วมาชี้แจง เขาเหล่าใดถวายทานมุ่งตรงต่อสงฆ์ ทักษิณาของเขาเหล่านั้นชื่อว่าเป็นทักษิณาที่ถวายดีแล้ว เซ่นสรวงดีแล้ว บูชาชอบแล้ว เพราะทักขิณานั้นจัดเป็นสังฆทานมีผลมาก อันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้รู้แจ้งโลก ทรงสรรเสริญ ชนเหล่าใดยังท่องเที่ยวอยู่ในโลกระลึกถึงบุญเช่นนี้ได้กำจัดมลทินคือความตระหนี่ พร้อมด้วยรากเหง้าไม่มีใครติเตียนได้ชนเช่นนั้น ย่อมเข้าถึงฐานะอันเป็นสวรรค์ โยม ทีนี้ตรงนี้อรรถกถาท่านขยายนะ ว่าในบทว่าเย สังฆ มุทิสะ ทะทันติ ทานัง ความว่า สัตว์เหล่าใดถวายทานมุ่ง ต่ออริยสงฆ์ ในสมมุติสงฆ์ สมมุติสงฆ์ก็คือพระภิกษุทั้งหลายในปัจจุบันนี้เป็นส่วนมากนะโยมนะ นั่นคือพระลูกหลานชาวบ้านที่มาบวชนุ่งเหลืองห่มเหลืองนี่แหละเรียกว่าสมมุติสงฆ์ นะ แม้โดยที่สุดโคตรภูสงฆ์สงฆ์ยุคสุดท้ายของพระศาสนาโยม เป็นอันว่าสัตว์เหล่านั้น ถวายทานดีแล้ว ก็คือว่า ถวายทานในสมมุติสงฆ์ก็ดีในโคตรภูสงฆ์ในอนาคตการซึ่ง เป็นสงฆ์ที่ไม่มีธรรมโยมสงฆ์ในอนาคตการนะโคตรภูสงฆ์เนี่ย เป็นสักแต่ว่ามีผ้ากาสาวะพันคอเนี่ย ถ้าเราถวายทานในสมมุติสงฆ์เหล่านั้นแล้วสามารถน้อมจิตมุ่งตรงต่ออริยสงฆ์ ว่าหมู่พระอริยสงฆ์เนี่ยส่งพระรูปนี้มารับสังฆทานของเรา การทำจิต ให้มุ่งตรงนอบน้อมต่อพระอริยสงฆ์เหล่านั้นชื่อว่าทักษิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์โยม นะชื่อว่าสัตว์เหล่านั้นบุคคลนั้นๆได้ถวายทานดีแล้ว เพราะว่าได้ปรารภหมู่อริยสงฆ์ แม้การบูชาด้วยการเคารพ และการต้อนรับ ก็เป็นการบูชาดีแล้ว แม้บูชาด้วยเครื่องบูชาใหญ่ ก็เป็นการบูชาดีแล้วเหมือนกันถามว่าเพราะเหตุไร ตอบว่าเพราะทักษิณา นั้น จัดเป็นสังฆทานมีผลมาก อันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญแล้ว อธิบายว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงรู้แจ้งโลกทรงสรรเสริญยกย่องชมเชยถึงทานที่มีผลมากโดยในมีอาทิว่าดูก่อนอานนท์ เราไม่กล่าวว่าปาติ ปุคลิกทานมีผลมากกว่าสังฆทาน ด้วยปริยายอะไรอะไรเลย สังฆทานเป็นประมุขของผู้หวังบุญ พระสงฆ์นั่นแลเป็นประมุขของผู้บูชา และพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของชาวโลกไม่มีเนื้อนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้อันนี้ท่านก็ยกมาว่า อานิสงส์ของการถวายสังฆทานก็มีมากนะสมกับพุทธพจน์ ที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ ก็ท้าวสักกะ จอมเทพทรงบอกความเป็นไป ทั้งหมดนี้แก่ ท่านมหาโมคคัลลานะเถระ ด้วยคาถามีอาทิว่า ทัตทัลละมานาวันเนนะดังนี้ ท่านพระมหาโมคคัลลานะ จึงกราบทูลแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า อ๋อแสดงว่าตรงนี้เนี่ยพระโมคคัลลานะ ได้ไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์โยม ได้ไปพบท้าวสักกะท้าวสักกะก็ได้ นำข้อความ ที่ ได้ไปพบไปเห็นมานะ ได้นำมาบอกกับ ท่านพระมหาโมคคัลลานะเรื่องของเทพธิดา คือสุภัทธาเทพธิดาแล้วก็ภัทธาเทพธิดานั่นแหละในเรื่องที่ญาติโยมได้ฟังมานะ ตรงนี้ท้าวสักกะมาบอกโยมนะ พระผู้มีพระภาค ท่านพระโมคคัลลานะ จึงกราบทูลแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทำข้อนั้นให้เป็นเหตุเกิดเรื่องราวแล้วทรงแสดงธรรม แก่บริษัทที่ประชุมกันเทศนานั้นได้มีประโยชน์ แก่มหาชนด้วยประการฉะนี้แล อรรถกถาทัตทลวิมาน ก็จบ ลงไว้แต่เพียงเท่านี้โยม เป็นอย่างไรบ้างโยม <laughs> โยมเวลาเหลืออีกนะ ฟังอีกเรื่องหนึ่งโยมนะ เรื่องของเสสวดีวิมาน เสสวดีวิมานมีคาถาว่า ปริกระชตะเหมะ ชารัชฉันนังดังนี้เป็นต้นเสสวดีวิมานนั้นเกิดขึ้นอย่างไร สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระ วิหารเชตวันใกล้กรุงสาวัตถี สมัยนั้นได้มีลูกสะใภ้ของตระกูลชื่อเสสวดีในตระกูลคหบดีมหาศาลตระกูลหนึ่งณนารกคาม ในแคว้นมคธ ได้ยินว่านางเสสวดีนั้นเมื่อเขากำลังสร้างสถูปทอง ประมาณโยชน์หนึ่งของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่ากัสสปะ เป็นหญิงได้ไปยังฐานเจดีย์กับมารดา ได้ถามมารดาว่าแม่จ๋าคนเหล่านี้ทำอะไรกันจ๊ะมารดาตอบว่าเขาทำอิฐทองคำเพื่อสร้างเจดีย์จ้ะลูก เด็กหญิงได้ฟังดังนั้นมีจิตเลื่อมใสบอกกับมารดาว่าแม่จ๋า ที่คอของลูกมีเครื่องประดับเล็กๆทำด้วยทองคำ ลูกจะให้เครื่องประดับนี้เพื่อสร้างเจดีย์นะแม่ มารดาพูดว่าดีแล้วลูกให้ไปเถิดแล้วก็ปลดเครื่องประดับนั้นจากคอมอบให้แก่ช่างทองกล่าวว่า เด็กหญิงคนนี้บริจาคเครื่องประดับนี้ท่านจงใส่เครื่องประดับนี้ลงไปแล้วทำอิฐเถิด ช่างทองได้ทำตามนั้นแล้ว ครั้นต่อมาเด็กหญิงนั้นได้ถึงแก่กรรมด้วยบุญนั้นนั่นเองได้บังเกิดในเทวโลกท่องเที่ยวไปมาในเทวโลก ครั้นถึงศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราได้มาเกิดใน นารกคามจนอายุได้12 ขวบตามลำดับโอ้โยมไปเกิดในสวรรค์แล้ว หมดบุญจากสวรรค์ก็มาเกิดเป็นมนุษย์อีกรอบหนึ่งนะ วันหนึ่งเด็กหญิงนั้นได้รับเงินที่มารดาส่งไปให้ จึงไปตลาดแห่งหนึ่งเพื่อซื้อน้ำมัน ก็ที่ตลาดนั้นมีบุตรกุดุมพีคนหนึ่งเป็นพ่อค้ากำลังขุด เพื่อจะเอาเงิน ทองแก้วมุกดาแก้วมณีเป็นอันมากที่บิดาฝังเก็บไว้ ด้วยกำลังกรรม จึงเห็นสมบัติ ที่ขุดขึ้นมานั้นเป็นกระเบื้องหินและกรวดไปหมด แต่นั้นจึงเอารวมเป็นกองไว้ส่วนหนึ่งเพื่อทดสอบว่าเงินและทองเป็นต้นจะเป็นของผู้มีบุญ บ้างกระมังโยมแปลกนะ ลำดับนั้น เด็กหญิงเห็นพ่อค้าบุตรกุดุมบีนั้นจึงถามว่าทำไมจึงเอาแก้วมากองไว้ที่ตลาดอย่างนี้เล่า คือเห็นเป็นเพชรนิลจินดานะโยมผู้หญิงคนนี้นะเด็กหญิงคนนี้แสดงว่ามีบุญโยมบุญถึงนะ จึงเห็นพวก กระเบื้องหินกรวดเนี่ยเป็นเงินเป็นทองเป็นแก้วนะ ควรจะเอาไปไว้เป็นอย่างดีไม่ใช่หรือพ่อค้าได้ฟังดังนั้นคิดว่า เด็กหญิงผู้นี้มีบุญมาก ของทั้งหมดนี้เป็นเงิน เป็นทองขึ้นมาได้ ด้วยอำนาจบุญของเด็กหญิงผู้นี้ เราทั้งสองจักเป็นผู้ครอบครองร่วมกัน เราจักสงเคราะห์เด็กหญิงนั้น จึงไปหามารดาของเด็กหญิงนั้น แล้วขอว่า ท่านจงให้เด็กหญิงนี้แก่ข้าพเจ้าเพื่อจะได้บุตรเถิด แล้วให้ทรัพย์เป็นนั้นมากทำพิธีอาวาหะวิวาหะมงคล นำเด็กหญิงนั้นมาสู่เรือนของตน ต่อมาพ่อค้าผู้สามี ได้เห็นจริยาวัตรของเด็กหญิงผู้เป็นภรรยานั้นจึงเปิดห้องคลังแล้วถามว่า น้องเห็นอะไรในห้องคลังนี้บ้างเมื่อภรรยาตอบว่าน้องเห็นเงินทองคำ แก้วมณีกองอยู่ จึงกล่าวต่อไปว่า ของเหล่านี้ได้หายไปด้วยกำลังกรรมของพี่ ด้วยบุญวิเศษของน้องจึงเป็นของวิเศษอย่างเดิมเพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้ไป น้องคนเดียวจงดูแลสมบัติทั้งหมดในเรือนนี้พี่จักใช้เฉพาะส่วนที่น้องให้เท่านั้น ตั้งแต่นั้นมาชนทั้งหลายจึงตั้งชื่อเด็กหญิงนั้นว่าเสสวดี ก็สมัยนั้นท่านพระธรรมเสนาบดีสารีบุตร รู้ว่าตนจะสิ้นอายุ จึงคิดว่าเราจักให้ค่าเลี้ยงดูแก่นางสารีพรามณี ผู้เป็นมารดา ของเราแล้วจักปรินิพพานโอ้อันนี้ท่านก็ จะไปโปรดแม่ของตัวเองนะโยมไปโปรดโยมแม่นะพระสารีบุตรจะนิพพานแล้วเรื่องคงจะไม่เกี่ยวกับ นางเสสวดีด้วยโยม แล้วเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ขออนุญาตการปรินิพพาน ได้แสดงปาฏิหาริย์ครั้งใหญ่ตามพระพุทธบัญชาสรรเสริญพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยบทสรรเสริญพันบท แล้วมุ่งหน้าไปจนพ้นทัศนวิสัย แต่ยังไม่หลีกไปกลับมาถวายบังคมอีก ห้อมล้อมด้วยภิกษุสงฆ์ออกจากวิหาร ให้โอวาทแก่ภิกษุสงฆ์แล้วปลอบท่านพระอานนท์ ให้บริษัทสี่กลับ ไปถึงนารกคามโดยลำดับ ให้มารดาตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลแล้ว รุ่งเช้าก็ปรินิพพานที่ห้อง ที่ท่านเกิดนั่นเอง เมื่อพระสารีบุตรปรินิพพานแล้วทวยเทพและมนุษย์ทั้งหลาย ต่าง ทำสักการะศพ ล่วงไป7 วัน ร่วงไปถึง7 วันพากันก่อเจดีย์สูง100 ศอกด้วยกฤษณาและไม้จันทร์ นางเสสวดีได้ทราบข่าวการปรินิพพานของพระเถระจึงคิดว่า เราจักไปบูชาศพ หมายใจว่าจะให้คนรับใช้ ถือพระอบ เต็มด้วยดอกไม้ทองคำและของหอมไป จึงไปลาพ่อผัว แม้พ่อผัว จะพูดว่าเจ้ามีข้าวของหนักๆและจะถูกผู้คนในที่นั้นเหยียบเอาจงส่งดอกไม้และของหอมไปก็พอแล้ว จงอยู่ในบ้านนี้แหละ นางมีศรัทธากล้าคิดว่าถึงแม้เราจะตายลงในที่นั้นเราก็จะ ไปทำการบูชาสักการะให้ได้ คือวันที่ประชุมเพลิงศพพระสารีบุตรนะ นางไม่ฟังคำของพ่อผัวจึงพร้อมด้วยหญิง รับใช้พากันไปณที่นั้นยืนประนมบูชา ด้วยของหอมและดอกไม้เป็นต้น ขณะเมื่อข้าราชบริพารมาเพื่อบูชา พระเถระช้างตกมันเชือกหนึ่ง ได้เข้าไปยังที่นั้น เมื่อผู้คนกลัวตายพากันหนีเพราะเห็นช้างนั้น หมู่ชนได้เหยียบนางเสสวดี ซึ่งล้มลงแล้วถูกคนเหยียบจนตายโอ้โยม นางเสสวดีนั้น กระทำบูชาสักการะมีจิต ถึงพร้อมด้วยความเลื่อมใสในพระเถระ ครั้นถึงแก่กรรมแล้วก็บังเกิด บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นางได้มีอัปสร1,000เป็นบริวาร ในทันทีนั่นเองนางเทพธิดาแลดูทิพยสมบัติของตนใคร่ครวญถึงเหตุ แห่งทิพยสมบัตินั้นว่าเราได้สมบัตินี้เพราะบุญเช่นไรหนอ ครั้นเห็นการบูชาสักการะ ที่ตนทำเฉพาะพระเถระ จึงมีจิตเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ยิ่งขึ้น นางประดับ ร่างกายด้วยเครื่องประดับบรรทุก ได้60เล่มเกวียน แวดล้อมด้วยนางอัปสร1,000เพื่อถวายบังคมพระศาสดาด้วยเทพฤทธิ์อันยิ่งใหญ่ ยัง10 ทิศให้สว่างไสว ดุจพระจันทร์ และดุจพระอาทิตย์มาพร้อมกับวิมาน ลงจากวิมานยืนประคองอัญชลีถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า ขณะนั้นท่านพระวังคีสะนั่งอยู่ใกล้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทูลกลับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ปัญหาย่อมปรากฏแก่ข้าพระองค์ เพื่อจะทูลถามถึงกรรมที่เทพธิดานี้กระทำไว้ พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ตรัสว่าวังคีสะ ปัญหาจงปรากฏแก่เธอเถิด ดังนี้แล้วจึงท่านพระวังคีสะ ประสงค์จะถามกรรมที่เทพธิดานั้นทำไว้ เมื่อจะสรรเสริญวิมานของเทพธิดานั้นเสียก่อน จึงได้กล่าวคาถาว่า ดูก่อนเทพธิดา อาตมาได้เห็นวิมานของท่านนี้ มุงด้วยแก้วผลึก ข่ายเงินและข่ายทองคำ มีพื้นวิจิตรหลายอย่างน่ารื่นรม เป็นภพที่น่าอยู่เนรมิตไว้เป็นอย่างดี มีซุ้มประตูแล้วด้วยแก้ว7ประการ ที่ลานวิมานเรียรายไปด้วยทรายทอง งดงามมาก ส่องแสงไปทั่ว10ทิศ เหมือนพระอาทิตย์บนท้องฟ้ามีรัศมีตั้งพัน กำจัดความมืดได้ในสารทกาล วิมานของท่านนี้ย่อมส่องแสงสว่าง เหมือนกับแสงเปลวไฟซึ่งกำลังลุกอยู่บนยอดภูเขาในเวลากลางคืน หรือคล้ายกับการลืมตาขึ้นขณะที่ฟ้าแลบบนอากาศฉะนั้น โอ้โยมท่านพรรณนามากมายเลยนะโยมวิมานทิพย์ต่างๆเนี่ยมีอานุภาพมากมายโยมประดับประดาด้วย มีดอกไม้ทิพย์ มีนก ทิพย์ส่งเสียงร้องน่ารื่นรมเหลือเกินโยมนะ ดูก่อนเทพธิดาผู้มีขนตางอน งามขอท่านจงตอบถึงผลกรรม เป็นเหตุให้ได้วิมานที่ท่านได้แล้วนี้ตามคำที่อาตมาภาพถามเถิด อาตมาคงไม่อ่านนะเวลาหมดแล้วโยมเลยเวลามาแล้วต้องขออภัยด้วยนะเรื่องของเสสวดีวิมานนี้ก็ นางก็ได้ตอบ เหมือนกับกรรมที่นาง เคยเป็นมนุษย์นะโยมที่ไปบูชา ตอนประชุมเพลิงศพของท่านพระสารีบุตรแล้วก็ถูกผู้คนเหยียบตายตอนที่ช้างตกมันอาละวาดนะ และนางก็ได้เกิดในสวรรค์ชั้นนี้ญาติโยมก็ฟังเรื่องราวที่โยมฟังมาตั้งแต่ต้นแหละโยมแต่ตรงนี้อาตมาไม่อ่านนะเพราะว่าเวลาหมดแล้วโยม ทีนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกระทำเรื่องนั้นให้เป็นเหตุแล้ว ก็ทรงแสดงธรรมแก่บริษัทที่มาประชุมกัน เทศนาได้มีประโยชน์แก่มหาชน ด้วยประการฉะนี้แล เสสวดีวิมานก็จบไว้ได้เพียงเท่านี้เลยเวลามาด้วยต้องขออภัยเอาละวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร